ถามกันมาหลายท่านมากว่า ทำไมทีมอิตาลีถึงไม่สวมเสื้อสีธงชาติของตัวเองคือเขียวขาวแดง บางคนที่คลุกคลีตีโมอยู่ในวงการหน่อยนึงก็บอกว่าเหมือนจะได้ยินคำว่าอัซซูรีอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีก็เหมือนจะได้ยินคำว่าอัซซูโรด้วยอะไรอย่างเงี้ยตกลงอะไรผิดอะไรถูก คำตอบของสองเรื่องนี้เกี่ยวพันกันนั่นก็คือคำว่าสีน้ำเงินอมฟ้านั้นในภาษาอิตาเลียน ใช้คำว่าอัซซูโรนะครับอัซซูโรและเมื่อเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็จะเป็นคำว่าอัซซูรีมันจึงเป็นคำคำเดียวกันแต่กลับไปกลับมาดังนี้ กลับมาคำถามที่ว่าทำไมก็ถึงไม่เอาสีธงชาติเป็น สีทีมชาตินะครับจะว่าไปแล้วเขาไม่ใช่ทีมเดียวใช่ไหมฮะที่ไม่ได้ใช้สีธงชาติเป็นสีทีมชาตินะครับชาติอื่นๆก็มีแต่เหตุผลอะไรก็ไม่ทราบไม่ ไม่ก้าวล่วงกันนะครับ สำหรับประวัติศาสตร์เสื้อสีเสื้อทีมชาติของอิตาลีเนี่ยที่เป็นสีนี้เนี่ย จะถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ต้องนิดนึงต้องปูพื้นนิดนึง ถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เล็กน้อยคือก่อนอื่นจะจะตอบได้ต้องถามว่าเมื่อไหร่เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เสื้อทีมชาติสีนี้เนี่ยใส่ครั้งแรกเมื่อวันที่หกมกราคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เพิ่งฉลองหนึ่งร้อยสิบปี สีเสื้อทีมชาติไปไม่นานนี้เอง นัดดังกล่าวเป็นนัดของนัดแข่งระหว่างอิตาลีกับฮังการี นะครับแข่งที่มิลานส่วนผลเป็นยังไงนั้น อย่าพูดถึงมันเลยฮะ สีน้ำเงินอมฟ้านี้เป็นสี ประจำราชวงศ์ซาวอยซึ่งปกครองอิตาลีในสมัยนั้น นะครับ จริงๆตอนแรกที่บอกว่าอิงประวัติศาสตร์หน่อยกับมีตำนานเพราะตำนานก็จะพูดกันนู่นนี่ต่างๆนานาเป็นต้นว่าบางตำนานก็บอกว่าสีน้ำเงินอมฟ้านี้มาจากสีน้ำทะเลนะฮะบางตำนานก็บอกว่าสุ่มๆนะฮะเลือกๆไปอย่างนั้นเพราะว่าการแข่งขันเกิดขึ้นในฤดูหนาวหิมะตกเกิดใส่เสื้อสีขาวเนี่ยจะโพลนไปหมดก็เลยหาสีอะไรที่มาแทนสีขาวหน่อยดีไหมเขาบอกว่าก็สุ่มๆเอา ส่วนที่ว่าทำไมทฤษฎี สีของราชวงศ์ซาวอยาจึงเป็นที่น่าเชื่อถือที่สุดนั้นก็เพราะว่าในวันนั้นในแมตช์นั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่สีเสื้อเท่านั้นที่แสดงถึงความเป็นราชวงศ์ซาวอยา หากแต่ตรงหน้าอกทางซ้ายมือก็มีตราประจำราชวงศ์ด้วยก็คือเป็นอาร์มที่พื้นสีแดงแล้วก็มีกางเขนสีขาวส่วนถ้าจะถามเจาะลึกไปถึงว่าแล้วทำไมราชวงศ์นี้ถึงเลือกสีน้ำเงินอมฟ้านี้เป็นสีประจำราชวงศ์คำตอบก็คือว่าสีน้ำเงินอมฟ้านี้เป็นสีเสื้อคลุมพระแม่มาเรีย ซึ่งราชวงศ์นี้เคารพนับถือศรัทธาเป็นอย่างยิ่งฮะ และนับจากนั้นมาทีมชาติอิตาลีก็ใส่เสื้อสีนี้มาโดยตลอด ไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียว แต่กีฬาอื่นๆก็ใส่เหมือนกันนะฮะ มีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้นเองที่ไม่ได้ใช้เสื้อสีนี้คือช่วงที่อิตาลีปกครองด้วยระบอบฟาสซิสต์ มุสโสลินีเนี่ยได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนสีเสื้อให้เป็นสีดำ ไม่แค่เท่านั้นนะฮะ มุสโสลินียังเพิ่มเอาสัญลักษณ์ของพรรคฟาสซิสต์เอาไว้ตรงข้างๆอาร์มด้วย ที่เรามองเผินๆเหมือนแคนน่ะนะจริงๆเลยคือมัดไม้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของฟาสซิสต์ด้วย ส่วนที่ยังติดใจอยู่ว่าทำไมถึงเป็นสีขาว อันนี้ก็หลายตำนาน ตำนานที่เชื่อถือได้มากที่สุดก็คือ ยังคิดสีไม่ออกเลยปล่อยสีขาวไว้ก่อน เรื่องราวของสีเสื้อก็มีประมาณนี้นะครับ ก่อนจบฝากเกร็ดภาษาไว้หน่อยหนึ่งนะฮะ เกร็ดภาษาอิตาเลียนก็คือว่าในภาษาอิตาเลียนนั้นเนี่ย เอ่อคำว่าเจ้าชายขี่ม้าขาว เจ้าชายในฝัน ที่ชอบโผล่มาตอนจบอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Prince Charming เนี่ย ภาษาอิตาเลียนใช้คำว่าเจ้าชายสีน้ำเงิน คือ Principe Azzurro Principe คือเจ้าชาย Azzurro คือสีที่ว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนักข่าว นักข่าวกีฬาในอิตาลีเนี่ย ก็มักจะเรียกทีมชาติว่า Principi Azzurri ซึ่งมาจาก Principe Azzurro เป็นเอกพจน์พหูพจน์ของกันและกันอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือให้นัยยะสองอย่างก็คือเป็นทั้งเจ้าชายแห่งทีมชาติกับเจ้าชายในฝันของคนในประเทศด้วยอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม คลิปวิดีโอ YouTube ของครูเป็นครั้งแรกนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณวัฒนธรรมอิตาเลียนและภาษาอิตาเลียน ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ กด subscribe กดกระดิ่งระฆังอะไรมีอะไรกดก็กดไปนะฮะ เพื่อที่คราวหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปอย่างนี้อีกนะครับ วันนี้แค่นี้ขอให้โชคดีทั้งเราและทั้งทีมชาติอิตาลีด้วย <laughs> Arrivederci ciao.